กินข้าวแล้วตัวเนาะ
อยู่ไหนครับ ตอนนี้ก็อยู่เกาะแก้วครับผม
FC จะเอาอะไรมาให้
น้องเขียวไปขุดสระอยู่ครับ ตอนนี้ย้ายออกไปแล้ว
ยาเยอะเกิน เดี๋ยว
พยาบาลจะฆ่าคนป่วยแล้ว ไทยโจร
ตาม FC มาแล้ว
สวัสดีครับ
ไอ้นี่
ระยอง ระยอง สวัสดีครับ เสี่ย ตรงมันบุรีรัมย์ สวัสดีครับ
ไอ้นี่ นี่ยา นี่
นี่ ห้อยลงไปข้างล่างเลยเด้อ ห้อยเลย เนี่ย ดู มันทำขาผม ขาพลิกเลย เนี่ย เอามันขึ้น เนี่ย เห็นไหม ลูกน้องต้องช่วยคืน นี่แหละ จัดการมัน นั่นแหละ ห้อยไปด้านบนเลย นี่ โยนไปด้านบน แล้วห้อยขึ้นไป นั่นแหละ นี่ เอาจริงเลยเนาะ <laughs> เอาเลย ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวผมช่วย ประเทศไทย <laughs> อุ้ย ตึงว่ะ มันไม่ขึ้น อุ้ย ลุกยากว่ะ เอ้ย มันดึงไม่ขึ้นว่ะ เย้ <laughs>
เฮ้ย เฮ้ย มันพันเว้ย
เออ
เฮ้ย พวกเอง
ไม่ต้อง
ผูกผิดสูตร
ฮะ
เจ็บ ไอ้อัน
ไม่ได้ผูกที่ไหน
ไอ้อัน ไอ้
เฮ้ย อย่า
เฮ้ย มันต้องร้องนี่ก่อน ไอ้อัน
อะไร
ไอ้คุย
เย้ เอ็งทำขาเนี่ย เอ็งทำขาใคร
เฮ้ย
เออ
ใช่ มันดึงไอ้นี่
มันดึงอะไร
ดึงอะไร
มัดเก็บไว้เลย ไปพวกเรา ไปที่แมคโคร เอ้ยยะ เอ้ยยะ ดึงขึ้นเพิ่ม เออ เฮ้ย เชือกมันจะขาดว่ะ เฮ้ย
เชือกไม่ขาด ขาจะขาด
คำเลยดีนะ คำเลยดีนะ
อัน เฮ้ย มันรัดไอ้นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาผ้ามาใส่ก่อน ไอ้อัน
เออ เฮ้ย มันดึงตัวเองวะ ดึงตัวเองดิ เอาเองดึงตัวเองตัวนั้น เออ นี่ ฮะ
ใส่ผ้าอะไรรองก่อนก็ได้
ไม่ เดี๋ยวเองรอดได้ อยู่แบบนี้แหละ ไม่เป็นไร
มันไม่รอดหรอก
<laughs> ไม่รอดหรอก
อู้ อันที่
เป็นไร ยอมไหม
มันราคา
เอ้า ยอมยัง ยอมแล้วครับ เดี๋ยวผมยอมให้ทำใหม่ใช่ไหมครับ ผมไม่ดื้อแล้วใช่ไหม เมื่อกี้กระโดดถีบใคร กระโดดถีบใคร เมื่อกี้จะเหยียบขาใคร
ไม่ได้เหยียบใครหรอก
ฮะ
อู้ มันเจ็บจริงๆ เนอะ
อ้าว
ไอ้อัน ไอ้คุย
อย่า
ไอ้อันไอ้คุย
อย่า
บูรพารัศมิงอาทิตย์ ทำวัดกัง
กลับกับพ่อปลาไหมเนี่ย
เอาพ่อ
กลับกับพ่อไหม
เออกลับกับพ่อไหม
กลับครับพ่อ
เรียกพ่อก่อน
พ่อครับ
ไม่ใช่เรียกพ่อแบบยังไงอ่ะ
ไอ้อัน
เฮ้ยไม่ใช่เรียกฝั่งนั้นเรียกว่าไงน่ะลูกเขาเรียกไง
อ้าวไอ้มีพ่ออยู่เว้ยเออเออ
อาย เฮ้ยยาเดี๋ยวหกยาหกหมด อายา ร้อนยอมเลยครับพี่หลอพี่ร้อนครับ
เองยอมยัง
นู่นป้าป่าเรียกนะป้าป่าเรียกฝั่งนั้น
ป้าป้าโอ้ยไอ้นี่เอาอันอย่าโบ เอ๊ะเอาไอ้ตัว
เอานี่เชือกเก็บ
ฮะ
เชือกเก็บ
เฮ้ยเก็บดิ
เฮ้ยเอ็งได้เสื้อในตากผ้าใช้เสื้อนี่โบ
เออ
เสือกเป็นยังเสือก
เชือก
อายา โอ้นี่เห็นไหมเวลาปล่อยมันไปปุ๊บมันชอบไปกวนคนอื่นแบบนี้แหละเนี่ยขาผมพลิกเพราะมันแบบนี้เลยนี่ดู
หุยฉันหุยหุยหุย
เอาก็มาว่าเอา
เออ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  เออตะเล็บจัดการนี้ เออ
ไอ้ลิงเม็ดหน้าอะไร
เอออะไร
เลิก ลิงเม็ดอะไร ไม่เลิก
เองบะมือตี
ทำหน้าโหดเหมันโกรธเมียคิดเธอมุ
เป็นบ้านะครับ
อีบ้าเพราะเองเลยเลิก
เอาอยู่แล้ว
ว้านูบอลจีนะ เอาไปดูอ่ะรถมันไม่มีแหนบหรอกไอ้คันนี้
แต่เริ่มระเวงแล้วครับ
มันยังเซงไปเลย
แต่เริ่มระเวงแล้วเอาเก้าอี้กันเก็บไว้พอมันเดินกวนเขานี่มันเริ่มถอยหลัง
เอ้ามาดูบอกอะไรนะแน่มันไปนี่พี่เกียรติขับ ตืดตืดแหนมหักสามเลย เอ้า ไม่ใช่แหนม
เอ๊ะเต้เด็กกะไอ้เด็กกะตัวนั้นมันยังไง
เฮ้ยตั้มเองดูเด็กการมันกระโดดเหมือนกบเลยดูมันไปดูมันไป
เอาดูเอา สู้เขาสู้เขาสู้เขา ขับจนจะชิบหายรถแล้ว
ข้างโง่นี่
เอ้ามัน
เฮ้ยตั้มเขาไม่ได้เรียกว่าเดก้าเขาเรียกว่าเดโน่
เออลูกผสม
ลูกผสมไง
ลูกผสม
หัวเดก้าแต่ชุดเครื่องกันซีฮิโน่นะครับผม
ไปแล้วไปแล้วเฮ้โอ้โหติดลม
เฮ้ย
ไปแล้วครับผม น้องเมียมันยังนอนอยู่ในนั้นได้เนาะ
นี่น้ำหนักกันนี่
เรื่องความอ้วนเตอ
รถความอ้วน เริ่มก็รถบอก
เฮ้ยมาเนี่ยเลย เฮ้ยเนี่ยไปดู
เฮ้ยของ
มีเบรกหาโจ
ดูมันไปป่วนไปขี่มอเตอร์ไซค์ FC อ่ะดู โอ้ยขาถลอกมาแล้วมั้ง
มีเบรก มีแต่เบรกหน้า อ๋อมีแต่เบรกหน้า ทางมนรถเขาไอ้ยับ
<laughs> โอ้ย โอ้ดูมันลากขา ดูมันลากขาดิ
เบรกหน้าอะไรดู
ไรสรถไม่ใช่พังเขา
ไม่ใช่ขา รถพังไม่ว่าแต่ขาพังอ่ะทำไง
เจ็บแล้ว
ดูครับใช้ขาเบรก
โอ้โห
นี่
เอาเลยครับ FC เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาหมักหน่วง
อายา FC แลบลิ้นเหมือนกันเลยหน้าตามกันเอาแลบลิ้นเลียกันหน่อย ยา
FC ใส่ร้อน
โอ้พี่เอ้ยไปทำเบรกข้างหลังเด้อ
โอ้ขาเอ้ยขาแน่นอนจริงๆว่ะลากกับหินคลุกไม่เป็นไรนี่
มันร้อนมันสั่นเลย
<laughs>
เองไม่รู้หรอกเองไม่ได้ทำไง
พี่เลิฟพี่เลิฟ น้องปลามาแล้วเนี่ยเอามาหาพี่ทีหน่อยเนี่ยมาหาพี่ทีหน่อยเนี่ย
โอ้ยรอดมา
ก็ระวัง ได้เทเลอร์มาแล้วครับเทเลอร์จะมาย้ายรถน้องเขียวกลับบ้านครับ
อุ้ยที่เรือคันโลมานี่ใครขับมานี่
ไปอย่างแรงหมดเนี่ย
มาเลยครับผม
เฮ้ยคันนี้ก็คุณว่ะเฮ้ย เฮ้ยรถอู่ไอ้ไหนทำวะ
โอ้
เอ้ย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 
ต้องใช้รถมา
เอา ไป
เฮ้ย
เอาไปผิดทีมงานหรือเปล่าเฮ้ยไม่ใช่ทีม
เฮ้ยมาสิบล้อนี่คือ เฮ้ยอู่พวกไอ้ไหนทำวะ
<laughs> อายา
อู่เองก็เปล่าวะ
ยา
เฮ้ยอู่ไอ้นี้ทำว่ะเอ็งเด็ดว่ะ เดี๋ยวผมไปเอาอู่แถวชุมพลออกรถ
เออไปเลย โอ้โทรศัพท์ไอโฟนเต็กมันจะ โอ้
มันไม่เจ็บ
ไอจะบีบทำไม
เสื้อใช่ร้อนเสื้อ
ยังไม่เจ็บไม่เจ็บ เออเสื้อผมโอ้โอ้ โอ้ อ่า
เอา
อู้
เสื้อคีบนนั่น
เนี่ย
ที่กว้างๆถอยไปถอยมานั่น
เพื่อนเลย
ต้องใส่ร้อนใส่ความ
ดูอะ
เป็นไร
เมื่อกี้เรามาใช้
ใครจะเป่ากองครับเป่าได้ครับผมมาแล้วรถเป่ากอง
จอตัวนี้ก็ได้
รถใครอะผมไม่ดูเสียอันบอก รถของ งาน
ถอยอีก
มังกรซับครับผม
พอ อยากเจอว่ะ
นี่ครับก็เป็นเทเลอร์ที่จัดทรงให้นะครับผม
เฮ้ยอยากเจออ่ะพวกอู่เนี่ย
อายา
มาดูดิมาดูดิ ดูกันเป็นนะครับ
สำลัก <laughs> ถ้ามาไปข้างหลังนู่น
อยากเจออ่ะ
เฮ้ย ห้าวอ่ะ
ห้าว อยากกินตี
มือคลุมที่ผ้าให้ เราเรื่องเกม มือคลุมที่ผ้าให้
ทะเลเนี่ยมัน